ยกชิงสนามโคกอนะครับ ยกชิงนะครับ
ไปเลยไปเลย
มาแล้วครับหนึ่ง สองมาครับ
แล้วมันจะนี่หา
สองดอกครับ
ตุนตุนทอดลวกให้เขาที่
เรียกครับ
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาครับไม่มีครับ
ไม่มีครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่
สี่ดอกครับ
สี่ดอกครับล้างน้ำ
ได้เลยกองเอ้ยโยม เด้ดองได้แน่ ได้ ตามไม่อยู่
สองดอกครับ เดินเดินครับเดิน ครับล็อกที่ห้า หนึ่ง สอง สามดอกตัวนี้ ได้ตัวนี้
สามดอกครับ
ไอ้ตัวนั้นแหละครับมา ไอ้นู้นบอกพี่พี่พี่ไม่ได้
สาม
แต่ไหนคอยนาย นายได้ของนาย นายนายว่าเอาแข่งกันเหรอ
หัวมันชิง
นายตัวนั้นคอยนาย
หัวหน้าทุกตาย
ผมเย็ดนั่นเหรอ เอ็มได้
มันผมเอาข้าวที่ยาสนามไปเดียว แข่งกันของมัน กินรางวัลมาจังเดียวของมันอ่ะ
สี่ดอกครับเจ้าพร้าว
แขกของนี้พอมีหนอกเดียน เออนั่นเลยเดี๋ยวมาถึงวัดเนี่ย
สามดอกครับ เนี่ยเนี่ยกล้องกล้องน้องกล้องน้องกันนี่ เจ้าแสนเจ้าแสน
ลาว
สอง
สองแล้วแสนมาเร็วแสนแสนเร็วเร็วเร็วแสนเร็ว
เร็ว
แสน
สามก่อน
สามก่อน
สาม
เออสี่ก่อน
โอ้ย
โอ้ยนาย
เนี่ย
มันลงมา
กันฟรีครับกันฟรีลงเลย
เอาน้ำฟรีลง
นาย นิดเดียว
ลองไม้นิดวะ
มันเป็นลมตะก่อน
ก้อม บอย ถ้าได้สามดอกกับสวยนะเลยมันนั่นนะ
ไอ้กี้อยู่นิ่งๆก่อนดิ กันจีครับ น้ำหนึ่ง
แรงกว่าไปมันจะเต็มไป
สอง
ว่าเรากินไม่โหลดอ่ะมันปีกัน
สองดอกครับสามสองครับ
ไป เร็วเร็วเร็วปุ๊บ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 
ไม่เสียตาลูก
อันนี้ไม่ได้หรอก
ไม่เสียตาลูก
สองครับ
ไอ้ตัวนี้เร็วอยู่เลย
ปุ๊บ
ลงเร็ว
ตีมาดอกหนึ่ง
สาม
สามดอก
สามดอก สามสามครับ
ชา
เราลืมเดี๋ยวเรา เราเริ่มการนู่อ่ะ
สอง
ไม่เปิดเลย
สาม
สีมาต่อมา
สามครับสาม
สามดอก
อย่าถ้าซ้ำเลยนะ
สามสี่ครับ
ไอ้ยาสีดอกจริงไง
กูบอกเลยว่าไม่โดนบอกไม่เย็บหรอกพี่
คำนะครับคำอยู่
กูบอกอยู่เลยกูตายไปตั้งนู้นเลย
เรียบครับเรียบ
เพื่อกองข้างในนะเรานะ
เรียบครับเรียบ
ไม่ลงเลย
ไม่มีครับไม่มี
เราไม่อยากลงเลย
เอาครับ
เป็นไร
น้ำหนึ่งลง
เรา
ทำอยู่นะทำอยู่นะ ทำอยู่นะ
อะไรที่เราว่า
บาเมียเลย
แค่ได้ไม่ใช่
เรียบครับ
ก้าวหลงนุ่งได้ถึงเจ็บ
ไม่มีดอกครับสามสองครับ
แม่ฟุกสีดอกได้นึง แม่
หนึ่งครับหนึ่งมาเลย
ไม่รอ
ไม่ได้ครับดอกนี้ดอกเดียวครับ ดอกเดียวครับ น้ำสามครับ
ทำไมที่เรา
เรียบเรียบดอกสองไม่ได้ดอกเล็กได้ ไม่เอา
เออตรงนู้นกัน
หนึ่งสาม ไม่ได้ไม่ได้เรียบ
เรื่องได้
ดอกเดียวดอกเดียวครับ น้ำเจ๊ครับ หนึ่ง สอง
อืมไม่จังว่ามันกันแล้วบอกแล้วมันหลงไม่พอลง
สาม
สาม
ได้รู้ไป ได้นะก็ ก็ได้รู้
สี่สี่ดอกครับ
สี่ครับ
ได้ชื่อได้ที่เรากันสามตัวเลย
เอาครับ
ล็อกซ้ายมา
ลำหนึ่งลงหนึ่ง ได้ไหม
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สีได้ตอนนี้ ดอกก่อนเออ
สิ่งนี้ไม่ช่วย
เรียกเรียกเรียก
สามดอกครับ
สามดอก
น้ำสองลง หนึ่ง สอง
เออเรียกกูไม่ให้เลย
สองดอกครับ น้ำสาม
เบิ้ลไม่เห็นไอ้หยองแต่ว่ากูไม่เห็นไอ้ให้เผื่อ
กันลง หนึ่ง
บ้าร้อย
สอง
สอง เมื่อคำหน้าก่อนเลย
สาม
เมื่อคำหน้าก่อน
สี่
สี่ดอก
สองไปย่างหน้าหน้าสองหลังสาม
น้ำสี่กันลงครับ หนึ่ง
มึงเลิกคำก่อนอย่าเล่จังว่าอยู่หัว
สอง
ไม่ออก
สองครับสองดอกครับ
สองดอกครับ
สองดอก
หมดเลยครับ
เชยนกสี่ดอกชิงที่หนึ่งนะครับสนามโคกกอนะครับ
หัวตรงนี้ก้อยตรงนี้นะก้อยกลมๆหัวกลมดำเอาย่น หัวครับ หัวก้อนนี้
เดินซ้ายนะครับเดินซ้าย
เดินซ้ายเลย
เข้ากรงดำก่อนนะครับตัวแรก
เบอร์สามอยู่ก่อนน้ำฟรีมา
ชิงที่หนึ่งนะครับ
พี่ลง ทุบแรงๆนี่นะอย่าตบมือได้เลยถ้าว่ามันขำ เอากลับกันจริงครับ
เอาขันจริงครับ
ก่อนน้ำนะครับมันคือก่อนน้ำเยอะ ไม่ได้ครับ
เอาในขันเลย
หนึ่ง
หนึ่งสามไปอย่างสามกรอบ
ไม่ได้ครับ
สองสอง
ไม่ได้ครับปีกลิบ
สอง ดอกเดียว
ดอกเดียว ลุกแค่เลย
เป่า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 เล่นนี่เป่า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 ลองเร็ว ไอ้เป่า อ่าเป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 ่า
ไม่มี
ไม่มีครับ สามสามครับ หนึ่ง สอง สาม สี่
อ่าได้
สี่ดอกครับ
สี่ดอกโอ้ยลังน้ำ
ตาไปเตะ
น้ำสี่
ตาไปเลยตาไปเลยเราเราแล่มันตัดสิน
สองครับสอง มีสามครับ สี่ ห้าครับห้าท่าน
อ่าดอก เชยนกสามดอกแล้วครับ เอาสามตัวนะครับ เอาออกห้าตัวนะครับ
กันจริงครับ ลงหนึ่งสอง สาม
สามดอกมาครับ
สี่
สี่ดอกมาครับ
ห้าครับ
ห้าดอกครับ
สองครับ
วันได้เลยอาดกมา เอาตั้งตัววันได้เร็ว
ไม่ออกนะครับ
บอกว่าคุณอ๋อนี่แม่ตา
สองครับ
เล่นกับกูบ่อยเราที่อยู่กัน
สองดอกครับ สาม สองกันนะ หนึ่ง สอง สาม สามดอกครับ เอากันลง ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ น้ำฟรี
เอากันฟรี
น้ำฟรีลงครับ เอาครับกันจริง
เอากันจริงครับ
หนึ่ง เร็วเร็ว สอง สาม
เร็ว
สี่ สี่ดอกครับ
ว้า
สอง หนึ่ง
เอาตัวเลย
ได้ไหมเบลลี่ หนึ่งดอก ดอกเดียว สามสามครับ
ฟุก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 ดอกกันฟุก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 สี่ฟุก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 
สี่ดอกครับ
หลงได้นี่สิฟุกเอ้ยน้องฟุก
สอง สาม สี่ สี่ดอกครับ
เชนกสี่ดอกนะครับ เอาออกหนึ่งตัว นำไหนก่อน
ครับรถหัวก้อยก่อน หัวบอย
ขวาซ้าย เอาก้อย
ก้อยครับ หัวขวาก้อยซ้ายตัวนี้ผมดำเอาขันฟรีไหม
ตัวแรกก่อนครับ
ฟรีก่อนครับฟรีก่อน
ก้อยแดงก่อน
วงสี่เหลี่ยมก่อน
ผมเหลี่ยม
หนังพี่เหรอ
เอาครับขันจริง
ตัวเดียว
นั่ง นั่ง
อ่า
สอง สาม สามดอกครับ สองครับ
แล้วกันฟุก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  ฟุก ฟุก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 ตีก่อน อย่าซ้ำตกเรา
หนึ่ง สอง สี่
เชิญมาอีกเชิญมาอีกอีกคู่นะครับ เชิญใหม่นะครับ อย่า
หัวเหลี่ยมก้อยกลมนะ
หัวเหลี่ยมก้อยกลมนะ
หัวเหลี่ยมก้อยกลมนะครับ
ก้อยครับกลมๆก่อนครับ
กลมๆก่อนนะครับ
ฟรีลงครับ
ฟรีลง
กลมๆก่อนนะครับตัวแรก เอาออกตัวเดียวนะครับ ลิกที่ที่ ลิกที่ที่ลูก เอาเอาไป
สอง
ฟุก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  ฟุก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 
หนึ่ง
สอง
น้ำฟรีเอาไว้หัวก้อยเลยน้ำฟรีเลยน้ำฟรีเลย
น้ำฟรีเลยครับน้ำฟรีลงเลย
ก้อย
ลาว
เอาเหมือนเดิม
กลมๆก่อนนะครับเอาฟุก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  เอาน้ำฟรีก่อน
น้ำฟรีลงเนี่ย
ฟุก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  ฟุกฟุกฟุกเอ้ยฟุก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 กี่มาฟุกฟุก
สามครับ
ดู
หนึ่ง สอง
หน้าสามหลาตัวนี้
สามครับสามดาว
เอาหัวก่อนที่เลย
สลับมาสลับมา
หัว
สลับใส่สลับใส่
หัว
ลงมา
สลับผมก่อน
สลับไหม
สลับ
สลับก็ได้สลับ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 
สลับสลับ
สลับกงก่อนสลับกงก่อน
เนี่ยได้กินเลย
สลับกงก่อนสลับกงก่อนเอาดูเหนียวนี่
แบงค์คนลอยล่ะ
แต่ว่าเมื่อก็เป็น
ปล่อยไรเลยไหม เอากันไปครับ
หัวขวาก้อยซ้าย หัว
กลมๆก่อนนะครับกลมๆก่อนนะครับ
กลมลาว หมดเดียวนะวะ
เอาเลยฮุก หนึ่ง ไปเร็ว
หนึ่ง
ไปไปไปเร็วไปเร็วเร็ว เร็วเลย
สอง
ฟุก
สาม
มึงไม่ต้องไปเรียก
หนึ่ง
เออนี่มันไปดู
ไม่มันจะกล้าเนี่ย
สอง
เอาสีลาวดู
สามครับ
เย้